น้ำแห้งแล้ว ได้เวลาลงแล้วบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้
ถ่ายเบิ่งปลาอยู่อันสระเลย
แป๊บนึง
เฮ็ดโอเลียโอเลียอยู่
โอ้ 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 ไป มันจะไปได้แล้วบัดนี้ เนี่ย ตมตัวนี้แหละแบบขุดคอดเลย ใส่ละปลา โอ้ มันคือมืดเลยแหละ มี ตาย พูด มันเก็บแล้ว ใส่ละปลา บ่เห็น บ่เห็น ต้องไปใกล้ๆ นี่ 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 ปลาค่อ ปลาค่อ ไปแล้ว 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 พูนปลา โอ้ พูนมีแต่ปลาดุก ปลาดุก ปลาค่อ
ค้นหามัน มันปลาค่อใหญ่อันอยู่ไส
ปลาค่อใหญ่ปะ โอ้ แต่ก็ยั่วอยู่ปลา ทำนี้ละ จับปลากัน